Toyota Yaris Ativ เครื่องยนต์ 1,200 เกียร์ออโต้ ปี 2024 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถซีดาน 4 ประตูสภาพสวยประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ มือแรกไมล์แท้วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ20,000 กิโลเท่านั้นค่ะ รถสภาพป้ายแดง ไม่เคยทำสีสักชิ้นเลยค่ะ แม็กก็ลายสวยติดฟิล์มดำเรียบร้อย รถสีดำดูดีเท่ smart มากๆเลยค่ะ สวยจัดสวยจริงเลยค่ะคันนี้ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีเต็มเลยนะคะ ภายในสปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ เป็นเบาะหนังตัดกับกำมะหยี่สีดำ กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ดิจิตอล กล้องส่องถอยก็มีค่ะ นั่งสบายสุดๆ แอร์เย็นค่ะ ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะ ด้วยเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ บ๊ายบายค่ะ